อ่าวันนี้ครับลูกค้าก็เอารถเก่านะครับ มาเปลี่ยนในเรื่องของฟิล์มนะครับ ซึ่งตอนนี้หลายท่านก็มีปัญหาว่าฟิล์มติดไปแล้ว รับสัญญาณทางด่วนไม่ได้บ้างนะครับ สว่างไปบ้างนะครับ อยากจะได้มืดแล้วนะครับ หรือกันความร้อนไม่ได้นะครับ วันนี้มีคำตอบครับที่ GODTOWA ครับ เราจะไม่ดูกันนะครับว่าเทคโนโลยีฟิล์มเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ กับสมัยนี้การใช้งานการป้องกันหรือเทคโนโลยีต่างๆ มันก็ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งใครติดก่อนก็ได้ผลดีก่อนนะครับผมวันนี้เราจะมาทดสอบไปกัน อันนี้คือเราลอกฟิล์มจากของเดิมเนาะเรามาดูกันเนาะว่า ฟิล์มตัวนี้มันเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือ เครื่องวัดนะครับ เกี่ยวเรื่องของตัวอินฟราเรดเนาะถ้าเราอยู่ในร่มหรือมีอะไรบังปุ๊บเนี่ย ค่ามันก็จะน้อยลง แต่ถ้าเราอยู่กลางแดดเนี่ยเห็นไหม ค่ามันก็จะสูงขึ้นเห็นไหมครับ อ่ะแล้วฟิล์มของเดิม นะครับ เราก็จะมาวัดฟิล์มของเดิมกันนะโอ้ยไม่มีใครช่วยจับแป๊บหนึ่งนะ เราก็จะมาปั๊บตรงนี้อ่าอันนี้ก็คือจากสองร้อยกว่าก็เหลือประมาณยี่สิบห้าเนาะยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดไม่เกินนี้เนาะอ่ะ นี่เนาะ เนี่ย สองร้อยสี่สิบ เก้าเนาะ ก็เหลือประมาณก็ประมาณเนี้ยอ่ะไปสามสิบห้าแล้ว อ่ะประมาณสามสิบแล้วกันอ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะโอเค คราวนี้เราเข้ามาในร่มนะครับ ค่าตัวนี้ก็จะน้อยลงเห็นไหม อ่าเห็นไหมค่ามันอาจจะเหลือศูนย์ถ้ามันมีตัวกันความร้อนอย่างเงี้ยถ้าเรามากันตรงนี้ปุ๊บก็เหลือศูนย์เลยเห็นไหม อ่าเห็นไหม เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าค่าความร้อนมันมีเท่าไหร่เครื่องตัวนี้มันก็จะวัดให้ได้เหมือนกันนะครับอ่าโอเคต่อนะครับ เป็นฟิล์มที่ที่อันใหม่นะที่มาติดเพิ่มเนาะอ่ะมาข้างนอกเหมือนเดิมนะอ่ะ นี่เนาะ ค่า พอปิดฟิล์มไปปุ๊บ อุ้ย เหลือสิบเจ็ดเลยนะเมื่อกี้ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบนะ เห็นไหมแตกต่างกันนะเนี่ยค่าก็ขึ้นไปสองร้อยกว่าเหมือนกันนะ นี่นะ เห็นไหมครับผม ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีฟิล์มเนี่ยมันไปไกลได้ขนาดนี้แล้วนะอ่าอันนี้คือเลยมาบอกคร่าวๆก่อนนะว่าเฮ้ยตอนนี้ถ้าเป็นเทคโนโลยีเก่าเนี่ยในเรื่องของการกันความร้อนก็จะแตกต่างกันอันนี้ใหม่นะ นี่นะ ประมาณสิบเก้าเองนะ สิบแปดนะประมาณนี้นะถือว่าโอเคนะต่างกันเกือบสองเท่านะถ้าเปรียบเทียบนะครับผมก็ยังไงใครที่มีรถ Alphard Vellfire อยากจะได้ช่างติดตั้งเฉพาะทางสำหรับฟิล์มรถ Alphard Vellfire ก็ปรึกษาเราได้ครับที่ GODTOWA ครับเรายินดีให้คำปรึกษาครับผม เรื่องฟิล์มรถยนต์ นะครับทั้งภายนอกและภายในพบกันครับ